ทำไมวัดท่าซุงต้องสร้างแบบใหญ่โตขนาดนี้ครับ
1นะคะเพื่อเป็นการสืบต่อยุพุทธศาสนา2เนี่ยถวายเป็นพุทธบูชาแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์การถวายเป็นพุทธบูชาในอดีตเนี่ยเขาทำกันอย่างยิ่งใหญ่การที่เราทำศาสนสถานให้ยิ่งใหญ่ประกาศความดีของพระพุทธเจ้ายิ่งยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่คนที่ทำมาด้วยก็ยิ่งได้บุญมากเท่านั้นบางคนบอกว่าไม่เกี่ยวกันเป็นวัตถุไม่จริงวัตถุก็สามารถทำให้ได้บุญได้มากในอดีตการในพระสูตรต่างๆพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมีคนเคยสร้างพระเจดีย์ทองคำอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดประดับด้วยรัตนชาติและทุกคนที่สวยผลบุญบางคนไปสวยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิบางท่านไปสวยเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปต้องทำบารมีให้ยิ่งใหญ่นะครับและอีกประการหนึ่งก็คือการที่หลวงพ่อให้โอกาสพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมบุญเยอะๆเนี่ยก็เพื่อจะให้พ้นจากอบายภูมิเพราะว่าการที่จิตอยู่ในกุศลส่วนใหญ่และเห็นภาพวัดสวยงามจิตจะเข้าไปฝังชิปอยู่ในสมองเนี่ยบ่อยๆเนี่ยเวลาเกิดป่วยเกิดอะไรเกิดเห็นอยากจะไปแล้วสิ้นใจตอนนั้นอย่างน้อยก็ไปเป็นเทวดาก่อนอันนี้คือช่วยสงเคราะห์มนุษย์และก็สัตว์เดรัจฉานด้วยนะครับตายไปก็ยังได้ไปเป็นเทวดาได้เลย
ครับ อืม